สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไม้เป็นอะไรที่มีความสุข แล้วก็สนุกสนานเพื่อสร้างภูมิต้านทานจิตใจเราให้เข้มแข็งนะคะ ทุกคนจะเห็นโพสต์นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ได้โพสต์ไปนะคะ สักพักแล้วนะคะ เกี่ยวกับไพ่นะคะของเราสำรับใหม่นะคะ มาดูนะคะว่าจะเป็นคือเดี๋ยวได้มาใหม่นะคะ เป็น เลอนมองนะคะ จะเป็นไพ่ ของฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นสวยงามมากๆนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นขอบทองด้วย แล้วก็ เดี๋ยวถ้าได้ฤกษ์เมื่อไหร่นะคะ ได้ฤกษ์เมื่อไหร่นะคะ จะ เอามา ใช้ในการทำนายแล้วการสื่อผ่านไพ่เลอนมองนี้ด้วยนะคะ ว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ topic ของเราค่ะ เราจะมาดูซิว่า เขากำลัง เดี๋ยวนะ เขากำลังอยากที่จะทำอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ เขากำลังอยากที่จะทำอะไรกับคุณตอนนี้ สามน้องปุกปุยค่ะ 1 2 3 ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใช้ไพ่ Tarot of the 7X 78 Doors นะคะ ในการทำนายนะคะ กับ topic ของเรานะคะเขากำลังนะคะ จะพูดผิดไปไหนเนี่ยนะคะ เขากำลังอยากที่จะทำอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ เสียงรถก็จะดังหน่อยนะคะทุกคนเนาะ วันนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ เย็นแล้วนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ โซนที่ผู้อ่านไพ่อยู่นะคะ เริ่มเย็นวันนี้ นะคะ 6 โมงก็มืดแล้ว ไม่รู้ว่า ที่ไหนจะหนาวบ้างนะ ตอนนี้นะคะ ต่างจังหวัดน่าจะหนาวแล้วนะเนาะ เขากำลังอยากที่จะทำอะไรกับคุณตอนนี้คะ Devil เขาเหมือนจะเป็นบ้านะคะ <laughs> เขาตัดคุณไม่ขาดนะคะ Devil เขาจะเป็นบ้าเลยนะคะ ลองดูซิได้อะไรมันเป็นความรู้สึกของ ตัดไม่ขาดความคิดถึง ก้าวไม้เท้า ก้าวไม้เท้าการแบกรับ นะคะ สู้อดทนแม้ว่าประตูนี้มันจะหนัก <laughs> นะคะ คือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาต้องมีอุปสรรคกัน ต้องมีอะไรทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไพ่ชัดหรือเปล่า ก้าวไม้เท้า เขาคิดมากค่ะ เขาคิดเยอะ เขาคิดหนักนะคะ เหมือนกับว่าเขา สี่เหรียญ เขาส่องคุณแน่นอนนะคะ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา เขาอยากมาหาคุณ <laughs> เขาอยากย่องมาหาคุณหน้าประตูบ้านนะคะ เขาต้องแอบส่องคุณแน่นอนเลย แอบส่องแอบมองโซเชียลของคุณ เขายังคงแบบ หวงแหนน่ะนะคะ ยังคงแบบว่า แบบมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคนมีใจอยู่อ่ะ คนมีความ คนตัดไม่ขาด คนยังรู้สึกรัก ยังมีใจมากๆ อยากที่จะรู้ว่าคุณเป็นยังไง อยากที่จะรู้ว่า คุณทำอะไร ส่องมองโซเชียลคุณ เอ๊ะ ทำไมคุณเงียบ เอ๊ะ ทำไมคุณวันนี้คุณเป็นอย่างนี้นะ คุณคุยกับใคร อะไรแบบนี้ ความหึงหวงนะคะ แอบหึงหวง แอบย่อง แอบมอง แอบเหาะ แอบ คือแอบมองอยู่ไกลๆ ห่างๆนะคะ อย่างคิดมากนะคะ อย่างคิดมาก อย่างบ้าคลั่งนะคะ เหมือนกับว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันเป็นอะไรที่มีอุปสรรคเกิดขึ้น มีความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วเขาแบกรับความรู้สึกของการ คิดมาก ความหึงหวงอยู่ในใจนั้น The High Priestess เขารู้สึกว่า คิดเยอะแล้วก็หนักใจ เขารู้สึกว่าตัวตนของคุณไม่สามารถที่จะดูได้เลยว่าคุณรู้สึกยังไง หรือว่าคุณคิดอะไร รู้สึกว่าคุณเงียบมากนะคะ เพราะว่าเป็นสี่เหรียญแล้วก็เป็น The High Priestess มันเป็นความ พลังงานของความรู้สึกของคนที่แบบว่า เขาสงสัยว่าคุณทำอะไรนะคะ สี่ไม้เท้าสวยจังเลยนะคะ เขาสงสัยว่าคุณทำอะไร มีใจให้หึงหวงอยู่ไกลๆ สงสัยว่าคุณทำอะไร ทำไมเงียบจัง เขารู้สึกว่าเขาอะไม่รู้หรอกว่าคุณคิดอะไรยังไงอยู่ เขาอยากที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นสี่ไม้เท้านะคะ การได้กลับมา พูดคุย กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ กลับมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงในเรื่องของครอบครัว การสร้างครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ อยู่กันแบบว่ามีความสุขที่แบบสามารถที่จะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์แบบแข็งแกร่งเข้มแข็งได้นะคะ เพราะฉะนั้น The High Priestess เหมือนกับว่าเขาจะทำยังไงดี เขาได้แต่ครุ่นคิดในใจนะคะ ครุ่นคิดว่า เหมือนกับสับสนในตัวเอง คิดมากในตัวเอง ซับซ้อนในตัวเอง และยิ่งเขาไม่สามารถที่จะรู้ความรู้สึกของคุณได้ว่าคุณจะทำยังไง คุณจะโอเคไหม คุณจะตกลงกับเขาหรือเปล่านะคะ เหมือนกับว่าคิดเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปไกลถึงขั้น พัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าอยากที่จะให้คุณกับเขากลับมา พูดคุยกันอีก แล้วก็คบหากันอีกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาตัดคุณไม่ขาด Devil เขามีความคิดถึง ก้าวไม้เท้ามันเป็นความรู้สึกของการแบกรับอะไรไว้ ไม่ว่าจะเจ็บ ไม่ว่าจะหนัก ไม่ว่าจะยังไง รู้สึกว่ายังแบกรับไว้ความอึ้งนั้นคือความรู้สึกนั้น ระหว่างที่เขาห่างคุณไป เขานิ่งคุณไป เขามีความรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม ยังตัดไม่ขาด มีเยื่อใย แล้วก็คิดถึงคุณ ได้แต่หึงหวง หวงแหนคุณอยู่ไกลๆ การที่มีใจ การได้ส่องหาใครบางคนที่เรารู้สึกว่าเราชอบเรารัก เรารู้สึกว่าทำไมมันจี๊ดๆอย่างนี้ในใจ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น The High Princess เขาไม่สามารถที่จะรับรู้อะไรคุณได้เลย และคุณกับเขาอาจจะมีเซนส์สัมผัสพิเศษด้วยกันก็ได้นะคะ เขากับคุณอาจจะคิดเหมือนกันก็ได้ณตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าอยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขากลับมาเป็นสี่ไม้เท้านะคะ กลับมาสร้างความสุขด้วยกันใหม่ กลับมาสร้างความสัมพันธ์ ให้พัฒนาไปสู่ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ เป็นคู่รักเป็นครอบครัวที่อบอุ่นซึ่งกันและกันได้นั่นเอง นะคะ นี่คือเขา กำลังอยากที่จะทำอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ ก็อยากให้เรื่องราวคุณกับเขาเนี่ยแหละค่ะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาต้องส่องต้องมองคุณแน่ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะ คนกองที่สองคนกองที่1นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกคนนะคะ กับ topic ของเราค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ใช้ไพ่ Tarot of the 78 Doors นะคะ ในการทำนายนะคะ กับ topic ของเราเขากำลังอยากที่จะทำอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ ออกมาแล้ว ห้าไม้เท้า เข้ามาทุบประตูนะคะ เข้ามาทุบประตู เข้ามาเคาะนะคะ ก็ฉันอยากคุยกับเธอเหลือเกิน ฉันอยากพูดคุยนะคะ เหลือเกิน อยากที่จะพังกำแพงลงที่มันมีขวากหนามกั้นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาหรือความไม่เข้าใจ กันนะคะ คุณมีเรื่องราวทะเลาะกันแล้วก็ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเขารอคอยการพูดคุยกับคุณ รอคอยพังกำแพงประตูใจนี้ลงไปสักทีได้ไหมนะคะ เรามาดูซิได้อะไรอีกนะ เด็กถือดาบ เขาเฝ้ารอการติดต่อสื่อสารการพูดคุยกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาต้องส่องต้องมองคุณแน่ เขาต้องส่องคุณแน่เลยทั้งโซเชียลทั้งอะไร แอบส่องแอบสืบแอบดูอะไรแบบนี้นะคะ จ้องจ้องมองมองแอบแอบมือเลืองๆนะคะ เหมือนกับว่าชำเลืองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยระหว่างคุณกับเขา อยากที่จะกับคุณนะคะ อยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มีการพูดคุยกัน นะคะ เหมือนกับคอยจ้องคอยดูนะคะ จังหวะแล้วก็ท่าทีโอกาสที่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนมีความประหม่าเหมือนกันนะคะ ความประหม่าความคิดมาก ความคิดเยอะ ความกังวลเหมือนกันแหละนะคะ รอคอย ไม่รอคอยแหละค่ะ ตอนนี้อยากที่จะทำสิ่งนี้กับคุณนะคะ จะทำไงดีนะ จะส่งข้อความหาเธอดีไหมนะคะ The Tower อ๋อไม่ใช่ค่ะ Judgment เขาอยากจะเปิดเผยความจริงในใจบางสิ่งบางอย่างกับความรู้สึกกับคุณนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีอะไรที่ ไม่เข้าใจกันค้างคา หรือว่าคุณอยากได้รับคำตอบอะไรจากเขานะคะ เพราะฉะนั้น Judgment การตัดสินใจกัน การตกลงกันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปอย่างไร ใครทำดีก็ได้ดีขึ้นสวรรค์ ใครทำไม่ดีก็ตกนรกไป เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณ คุณปฏิเสธเซโนเขานั่นแหละ เขาก็เสียใจ แล้วก็ถอยทัพกลับไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ say yes ในการคบหาความสัมพันธ์ต่อมันก็คือความโชคดีของเขาที่เขาได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณต่อนะคะ เขาอยากเปิดเผยความจริงในใจกับคุณ อยากพูดคุยต่อสื่อสารแล้วก็เคลียร์กันนั่นเองนะคะ เพราะว่าในความรู้สึกของเขาอะ เขามีบางอย่างที่จะบอกคุณ สี่เหรียญ เขายังมีใจให้กับคุณ เขาหึงหวงกับคุณนะคะ หึงหวง แอบหวงอยู่ในใจ แอบส่อง แอบมองอย่างแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา และตอนนี้สิ่งที่เขาอยากที่จะทำก็คือว่า เขาอยากที่จะคุยกับคุณค่ะ เพราะว่าเขายังรู้สึกคิดถึงคุณ แล้วก็ยังรักคุณอยู่นั่นเองนะคะ เขารอคอยการติดต่อสื่อสารและพูดคุยกับคุณนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ตัวตนของเขา King of Wands ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟราชาไม้เท้า ผู้ซึ่งมีความ อีโก้ มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความ proud ในตัวตนของตัวเองมากๆเลย ทำงานเยอะ ทำงานหนัก แล้วก็บ้างานมากๆ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีความใจร้อน มีความเด็ดเดี่ยว มีความแน่วแน่ เป็นคนที่มองการไกล มีความคิดต่างนะคะ ตัดสินใจอะไรก็คือแม่นยำ คาดคะเนอะไรไว้ก็อย่างแม่นยำ เป็นเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดี บุคลิกภาพดีด้วยนะคะ อาจจะอายุมากคุณมากก็ได้นะคะ บุคลิกภาพดี สูง มีหนวด อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขาว่ามีความเป็นผู้ใหญ่สูง เป็นคนพูดจา ได้ฉะฉานพูดจาได้ดีมากๆคนคนนี้ เพราะฉะนั้นเขาต้องส่องคุณแน่ๆ และเขารอคอยรอโอกาสที่จะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณ และตอนนี้ถ้าเขาอยากทำได้เขาคงอยากที่จะให้เป็นจังหวะที่ดี เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่จะคุยกับคุณได้แบบเปิดอกเปิดใจซึ่งกันและกัน แบบเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เขาอยากที่จะทำ กับคุณคือการพูดคุยแบบกันแบบเปิดอกแบบผู้ใหญ่คุยกันแบบจริงๆจังๆและตกลงกันซิว่าเรื่องราวคุณกับเขาจะเป็นไปอย่างไรนะคะ รอคอยอยู่หน้าประตูแล้วนะคะ เหมือนกับว่ารอคอยอยู่ในไลน์แล้วกำลังเปิดไลน์อยู่เอ๊ะเปิดเปิดปิดปิดนะคะ อะไรประมาณนี้จ้องจ้องเอ๊ะจะส่งข้อความดีไม่ส่งดีเอ๊ะจะนัดเจอดีไม่นัดเจอดีเอ๊ะยังไงนะมีความคิดไปเยอะเหมือนกันนะคะ คนคนนี้เพราะฉะนั้น นี่แหละค่ะ ความมีอีโก้เขาความเป็นผู้นำของเขาจะต้องรอจังหวะที่ดี จังหวะที่ใช่เวลาที่เหมาะสม หรือว่าอะไรที่มันลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ ทุกคนเขากำลังอยากที่จะทำอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ แน่นอนอยากพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะหวงแหนหึงหวงคุณอยู่ แล้วก็อยากตกลงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาด้วยว่าจะเป็นไปอย่างไรนะคะ อยากที่จะ มานั่งเปิดใจละตกลงกันว่าจะเอาอยัางไงกันนะคะ คนกองที่ 2 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในค่ำคืนนี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องเข้าใหม่ energy เข้าใหม่นะคะ เดี๋ยว ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนอนหลับฝันดีนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เราใช้ไพ่ Tarot of the 78 Doors นะคะ ในการทำนายกับ topic ของเราเขากำลังอยากที่จะทำอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่ 3 10 ดาบ ความเจ็บ ความเสียใจ เขาอยากจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างลง หรือคุณตัดจบจากเขามานะคะ เขารู้สึกว่า มันเจ็บ มันรู้สึกไม่ดี มันแย่นะคะ มัน feel bad นะคะ feel bad รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ The Hierophant อยากที่จะจบ อยากที่จะ commitment นะคะ จบปัญหาจบอุปสรรคนั้นลง แล้วก็เริ่มต้นแบบจริงจัง เริ่มต้นแบบการพัฒนาความสัมพันธ์การ commitment ซึ่งกันและกันนะคะ 1เหรียญ จริงๆค่ะ เขาอยากจบอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างลงไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทางไกลหรือว่าปัญหาเรื่องราวสิ่งต่างๆมากมายก็ตามและเขาอยากที่จะทำให้เขาอยากที่จะมาขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณขอโทษขอโอกาสขอเริ่มต้นการกำเนิดเกิดใหม่ นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ เป็น1เหรียญอ้อขออภัยค่ะ1ถ้วย1ถ้วยนะคะ อยากขอโทษขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกซิ The Moon เขาอึดอัด นะคะเขาอึดอัดเหลือเกินเรื่องราวมันรู้สึกว่า มันยังทำอะไรไม่ได้เลยทำไม อยากที่จะจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างลงนะคะ ความเสียใจ บาดแผลในใจของทั้งสองฝ่ายที่ได้รับการกระทำที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจเศร้าหรือว่าร้องไห้อะไรก็ตามแต่ หรือการรอคอยที่มันเนิ่นนานที่มันห่างไกลเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้น10ดาบเขาอยากที่จะจบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลงอยากที่จะเข้ามาพบเจอกับคุณ อยากคอมมิตเมนต์กับคุณแต่งงานจดทะเบียนสมรสเริ่มต้นเรื่องความสัมพันธ์นะคะแบบคู่รักแบบกำเนิดเกิดใหม่ของ มีบุตรก็ได้นะคะการเกิดใหม่สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นจริงไม่ใช่ความฝันไม่ใช่ความคิดไปเองไม่ใช่ความมโนเพราะว่าภายในใจ มันอึดอัดเหลือเกินนะคะ The Moon เขาอยากแต่งงานกับคุณนะมันเป็นความรู้สึกของการแต่งงานการพัฒนาความสัมพันธ์แบบเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ6เหรียญเขาอยากเข้ามาเป็นผู้ให้ผู้ support ดูแลคุณค่ะ เขาคนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นและจิตใจดีนะคะมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญเป็นผู้ให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนหรือมีภาระมีบริวารมากมายที่ต้องดูแลต้องจัดการนะคะอาจจะชอบทำบุญอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขามีของขวัญมาให้คุณ เขามีบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณ เขาอยากดูแลเขาอยาก take care คุณเขาอยากเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างคุณเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเป็นการอยากที่จะ ตอนนี้ อยากที่จะทำคือ จบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างลงตอนนี้เลยแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ แบบ สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่าง ให้ของขวัญคุณให้การ offer การดูแล การเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์เรามาจับมือกันได้ไหมเรามาเกี่ยวก้อยกันได้ไหมเรามาคุยกันสบตากันฉันขอโทษเธอได้ไหมฉันอยากที่จะ ผูกพันกับคุณแล้วเรามาเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบคู่รักกันได้ไหมพัฒนาการกันด้วยการ commitment ทางกายแล้วก็หัวใจนะคะความรู้สึกอะไรแบบนั้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น ด้วยความที่ว่า The Moon นะคะคนท้องนะคะ มีอุ้มท้องเห็นไหมคะอุ้มท้องในเรื่องของการ อุ้มท้องแล้วก็กำเนิดเกิดใหม่ เหมือนกับว่า ใครบางคนอาจจะมีเรื่องของการพูดคุย plan เรื่องของการแต่งงาน การมีลูกไว้นะคะ หรือ plan อะไรต่างๆก่อนหน้านี้ ซึ่งเขาก็อยากทำให้เป็นอย่างนั้นอยู่ อยากที่จะแต่งงานกับคุณ อยากที่จะมี baby กับคุณ มีลูกกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอยากที่จะเข้ามา offer แล้วก็ดูแลคุณด้วย อยากเป็นหนึ่งถ้วยที่ขอโทษและอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเดินหน้าต่อแบบตรงไปตรงมา มีความเท่าเทียมกัน แล้วก็ให้ความสุขกับคุณ สร้างความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ณ ตอนนี้เลยทีเดียวนะคะ นี่คือ เขากำลังอยากที่จะทำอะไรกับคุณตอนนี้นะคะ คนกองที่ 3 มันเป็นความอึดอัด มันเป็นความคิดถึง มันเป็นความที่อยากเริ่มต้นใหม่ มันเป็นห้วงของความรู้สึกที่มันยังค้างคา แล้วก็มันอยากที่จะจบทุกบางสิ่งบางอย่างลง แต่มันก็ได้แต่รอคอย นะคะ ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในค่ำคืนนี้ของเรานะคะ ยังไงฝากไว้เป็นพลังงานดีๆก่อนนอนในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ เรามาส่องกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ